ค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่อำเภอขานุวรลักษณ์จังหวัดกำแพงเพชรนะคะ เราเป็นกลุ่มวิชาการจากสถาบันพระปกเกล้า และในสมาชิกกลุ่มของเราก็มีความเห็นว่าเราควรจะสนับสนุนและก็หาข้อมูลที่เกี่ยวกับการทำนาข้าว การปลูกข้าวแปลงใหญ่ เขาจะมีจุดเด่นคือการรวมกลุ่มของกลุ่มเกษตรกร โดยที่อำเภอขานุวรลักษณ์เนี่ยเป็นต้นแบบของขานุโมเดล ซึ่งเป็นที่น่าสนใจว่าทำยังไงเราจะรวมกลุ่มเกษตรกรได้ และรวมกลุ่มเกษตรกรได้อะไร อะไรที่เป็นประโยชน์และอะไรที่เป็นปัญหา เราก็เลยมาลงพื้นที่ที่นี่ค่ะ
สมัยก่อนที่ทำข้าวกันมา ก็ทำข้าวทั่วไปเนาะกขสี่เก้ากขสี่เจ็ดก็มันมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นจากกรมการข้าวได้มาช่วยส่งเสริม มีการตั้งกลุ่มขึ้นมาเป็นกลุ่มของข้าวกขเจ็ดเก้าเริ่มต้นจากสามร้อยไร่ทำได้ระยะหนึ่งก็ได้ผลผลิตออกมาเป็นการประสบความสำเร็จ หนึ่ง การที่ทำแล้วลดต้นทุน สอง ผลผลิตเพิ่มขึ้น สาม ราคาดีขึ้น และผู้หลักผู้ใหญ่ที่เข้ามาเสริมต่อยอดให้พวกเกษตรกรได้ ความเป็นอยู่ก็ก็จะดีขึ้น
ก็วันนี้ได้ร่วมกับทีมงานกลุ่มเงินปอนนะฮะมาร่วมสนับสนุนกลุ่มสมาคมชาวนาและเกษตรกรไทยในเขตอำเภอขานุอยู่นอกเขตชลประทาน ปัญหาหลักใหญ่ที่ไม่สามารถปลูกข้าวได้เต็มพื้นที่ปัญหาหลักของมันก็คือขาดแคลนน้ำต้นทุน ในฐานะที่ผมอยู่กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติกรมทรัพยากรน้ำก็มีแนวความคิดในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงพลังงานโดยใช้พลังงานแสงอาทิตย์เข้ามาช่วย เพื่อเป็นการลดต้นทุนในการผลิต ระบบโรงสูบน้ำที่พลังงานส่งมอบให้เนี่ยมีประมาณ สิบสอง แห่ง ระบบส่งน้ำเนี่ยมีครบถ้วนแล้ว ถ้าเกิดใช้พลังงานแสงอาทิตย์สูบช่วยกลุ่มเกษตรกรได้ ก็คาดว่ากลุ่มเกษตรกรก็จะเกิดการแข่งขันมีรายได้เพิ่มขึ้น
สิ่งที่เห็นแล้วพอใจมากคือว่าเขาจะมีเป็นครบวงจรในการพัฒนา เขามีศูนย์ที่จะขายของทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์เกษตรที่เขาทำก็มีอย่างอื่นด้วย มีกล้วย มีมัน มีมะละกอทุกสิ่งอย่าง ซึ่งดูแล้วว่าเขาจะสร้างให้ชุมชนได้มีรายได้แล้วก็เข้มแข็งมากขึ้นนะคะ ขอขอบคุณเจ้าหน้าที่แล้วก็ผู้ที่มาให้ความร่วมมือก็ขอขอบคุณ มาณที่นี้ค่ะ
ท้ายก่อนกลับนะครับ เราก็ขออนุญาตมอบจุลินทรีย์นะครับ เป็นไบโอเทคโนโลยีนะครับ เพื่อการเกษตรนะครับ ให้กับทางกลุ่มเพื่อไปใช้งานต่อไปครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ